คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota commuter ปี สองพันสิบห้า สีเทา เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่อง สามพัน คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งเพิ่งแต่งเสร็จเลยค่ะ แต่งเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ ก็เอามารีวิวให้ชมกันค่ะ นี่ค่ะภายนอกนะคะ จะเป็นสเกิร์ตรอบคันค่ะ สเกิร์ตสวยงามมากนะคะ กระจังหน้านะคะ ไฟอุปกรณ์ต่างๆ ใหม่มากค่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ค่ะรถเดิมๆเลยค่ะ รอยมาร์กนะคะ รอยมาร์กสีจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ เป็นอีกคันหนึ่งที่สวยๆนะคะ แต่งใหม่ พร้อมใช้เลยค่ะ เป็นเอ่อเป็นรถเดิมๆนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ นี่นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ คันนี้ก็จัดออปชั่นนะคะ ให้เต็มๆเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นอย่างอื่นกันนะคะ ออปชั่นนะคะนี่ค่ะ ตัวครอบกระโปรงนะคะ แบบเรียบแล้วก็บังปัดน้ำฝนค่ะ เป็นเซ็ตคู่กันนะคะทำให้ดูแบบว่าเท่แปลกตาไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวดูภายในค่ะ คันนี้ลงเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดยางใหม่ค่ะ แม็กสวยนะคะ ผ้าม่านชายครุยรอบคันค่ะ เป็นผ้าม่านอย่างดีเลยนะคะ แบบหนาค่ะ นี่ค่ะ ห้องเครื่องนะคะ ใหม่สะอาดค่ะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ คุณลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ เครื่องดีเครื่องแน่นค่ะ เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ สภาพดีมากค่ะ ภายในนะคะนี่เลย เบาะนะคะ เป็นโทนสีฮุนไดค่ะ ตัดกับครีมอ่อนนะคะ เป็นทรงมิกกี้เมาส์ค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับระดับไฟอยู่ตรงนี้นะคะ ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์ แล้วก็ปุ่มทีวีจอสไลด์ค่ะ มีหิ้งเก็บของเล็กๆอยู่ด้านบนด้วยนะคะ คันนี้นะคะลงเป็นจอ Android ค่ะ สิบ นิ้วเลยนะคะ เป็นจอไซส์ใหญ่เลยค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เป็นจอใหญ่นะคะ ระบบไฟสวยงามค่ะ นี่นะคะ ชุดแต่งค่ะ บันไดมีไฟค่ะ เพิ่มสีสันให้กับตัวรถนะคะ ปูพื้นใหม่ลายไม้ค่ะ คอนโซลมีไฟแบบใสนะคะจะครอบ power อยู่ด้านในนะคะ คอนโซลนี่ก็สามารถนั่งได้ค่ะ มีเด็กตัวเล็กๆก็นั่งได้นะคะ ที่เก็บของวางแก้วค่ะ ภายในหุ้มหนังรอบคันเลยนะคะผ้าม่านรอบคัน คันนี้ลงเป็นเบาะ วี ไอ พี สามแถวเก้าที่นั่ง เบาะไซส์ใหญ่นั่งสบายนะคะ เป็นไซส์ วี ไอ พี เป็นเบาะปั้นทรงมิกกี้เมาส์สวยงามมากค่ะ รองรับศีรษะพอดีเลยนะคะ นั่งแล้วหลับสบายเลยค่ะ สามแถวเก้าที่นั่งค่ะ หลังคาแต่งใหม่ วี ไอ พี นี่เลยนะคะ ลายปลาคาร์ฟค่ะ คุณลูกค้าหลายท่านอยากได้ลายนี้นะคะ ลายปลาคาร์ฟนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เปลี่ยนสีได้ถึงเจ็ดสีเลยค่ะ เราจะมีรีโมทนะคะ ไว้ให้ปรับระดับไฟนะคะ นี่นะคะ สวยงามมาก เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆค่ะ มีปลาอยู่สี่ตัวเลยนะคะ ระบบไฟสวยงามค่ะ คันนี้นะคะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ มีลำโพงกลาง ลำโพงแหลมนะคะ เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงค่ะ เป็นทีวีจอสไลด์ค่ะ นะคะ ระบบไฟสวยงามมาก ออปชั่นก็ครบมากๆเลยนะคะ ประตูดูดนะคะ เป็นประตูดูดแล้วค่ะ สเกิร์ตรอบคัน จะพาชมด้านหลังค่ะ เป็นสเกิร์ตแบบเรียบนะคะ สวยงามค่ะ นี่นะคะ ทะเบียนก็สวยนะคะ สามห้าเก้า ค่ะ นะคะด้านหลังนะคะจะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระค่ะ ลงเป็นตู้ซับอะคริลิก แบบใสมีระบบไฟให้นะคะตีครอบลำโพงซ้ายฝาเพิ่มความสวยงามค่ะ เบาะสามแถวก็จะมีพื้นที่ในการเก็บของด้วยนะคะ ระบบไฟจะด้านหลังค่ะ นี่ค่ะแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันค่ะซาวหลังนะคะ เป็นแผ่นอะคริลิกนะคะแบบมีไฟให้ด้วยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะคันนี้ ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สามพัน แต่ง วี ไอ พี ครบเลยค่ะ คันนี้นะคะใช้เงินดาวน์นิดหน่อยค่ะใช้เงินดาวน์นิดหน่อยนะคะ ได้รถสวยๆนะคะแต่ง วี ไอ พี แบบนี้ครบๆกันเลยค่ะ เสร็จพร้อมใช้นะคะเราจะมีลงรายละเอียดนะคะข้อมูลรถคันนี้ไว้ที่ใต้คลิปนะคะคุณลูกค้าสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ค่ะคันนี้ดาวนิดหน่อยนะคะคุณลูกค้าแต่ได้รถ วี ไอ พี แต่งครบแบบนี้ไปใช้งานเลยค่ะ นี่นะคะ รถเดิมๆเลยนะคะไม่มีอุบัติเหตุใดๆค่ะ รถสวยรถคันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกด้วยนะคะเป็นป้ายฟ้าเดิมค่ะ คันนี้นะคะการใช้งานนะคะอยู่ประมาณแสนเจ็ดค่ะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ นี่ค่ะ ระบบไฟสวยงามไฟเอ่อ วี ไอ พี ครบชุดค่ะ คุณลูกค้าสนใจนะคะอยากได้ดูรูปหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมคลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัติได้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งรูปพร้อมรายละเอียดให้ชมอีกรอบหนึ่งได้นะคะหรือว่าจะปรึกษาเงื่อนไขนะคะในการซื้อยินดีค่ะโทรมาได้นะคะตามเบอร์ที่ลงไว้ได้เลยค่ะ